Deception นะครับวันนี้เรามาเล่นเฉยๆเนาะอืมนั่นแหละมาเล่นเฉยๆเราแม่งเลือกด่านไหนไม่เลือกนะคือแบบกูอยากท้าทายตัวเองอ่ะกูก็เสือกเลือกด่านนี้นะเนาะ
เมื่อไหร่แกจะเปิดไอเดนวะ
ด่านแย่ที่สุดในสาม
เนี่ยนะกดหนึ่งกดสองจะเปลี่ยน skill ได้เว้ย
กด ไม่ได้
เนี่ยแกเห็นว่าที่ฉันแชร์หน้าจอฉันเปลี่ยนได้เว้ย
เปลี่ยนไม่ได้
มาสวัสดีครับคุณ วันนี้เราจะมาเปิดประตูเราจะเข้าบ้านของเราครับบ้านแสนสวยแสนสุขของเรานะครับผม นี่แหละ
แสนสวยแสนสุข
They are always watching
แสนสวยแต่ไม่มีความสุข
พวกเขา พวกเขาจะคอยมองเราตลอด อย่ามองอย่ามองอย่ามองไปทางอื่นเราอย่ามองทางอื่นนะ อย่ามองไปทางอื่นนะจ๊ะเหมือนเดิมเลย้
โอ ย
โอ้ยเฮียกระตุก น่าจะเป็นภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งภาษา อ่ะกูกูกดใช้ skill
กดได้เปลืองมาก
สวัสดี
เปลี่ยน skill บัตรเดี๋ยวนี้
ฮัลโหลพี่เบิร์ดเล่นเกมอะไร
สวัสดีคุณโกวัชเชอร์คุณสบายดีไหม
เกมผีใช่ไหม
ชุบชุบ
ใช่ครับ
ไอเกมนั้นหรือเปล่าที่มันเหมือนเก็บเพชรอะใช่ไหม
แอ แอ หันหน้าได้ด้วยเอ๊ะต้องมีขยับโอ้โหแล้วทำอะไรอะเราอะสวัสดีครับ
ไม่เกมนั้นหรือเปล่าที่มันแบบ
แอ
เก็บเหมือนเพชรอะ
ได้ด้วย
โอ้ยเบิร์ด
มา
ไม่แตก
ทุกคนพร้อมไหม
ครับ
ไม่เกมนั้นหรือเปล่า
ทุกคนพร้อมไหม เราจะเริ่มมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยน skill ก่อน
สามสองหนึ่ง go ไปเลย
มา
ไปเลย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 
มาแล้วเสียงขำมา
สรุปเปิด
ไปเลยไปเลย
แล้วเสียงขำมาแล้ว
มาโดนกับดักตาย
ไปเลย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 โอ้โอ้โอ้
อุ้ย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 
เป็นไงเจอผีแล้วไหมเฮ้ยผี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 
อันนี้อันนี้ มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว กระตุกเหรอคะ
อยากให้แบบว่าเปิดเปิดมากับดักตายอย่างเงี้ยเปิดมาโดนกับดักตายเลยยังไม่ทันได้เก็บเพชรเลย
เกมค้าง
เปิดมาปุ๊บตายเลยอยู่ที่ไม่ได้เก็บเพชร
เกือบเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว
มองหลัง
โอ้โห โอ้โหลงหลังเนี่ยไอ้เหี้ยเต็มเลย
ดูไม่จะแหลกเหี้ยเลย
เต็มเลย
พี่เบิร์ด
มองก่อนมองก่อน
มันตามมา มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
นี่
มีทั้งเพชร มีทั้งเพชร มีทั้งผีมีทั้งเขาวงกตโอ้โห
รู้สึกมันน้อยนะเนี่ยรู้สึกว่ามันน้อยผิดปกติอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเบิร์ดจะอ้อมไปอ้อมมาทำไม จะอ้อมไปอ้อมมาอย่างนี้ไม่ได้
ได้ได้ได้
พ่อพ่อหนู
เพราะฉัน
โอ้โหเร็วมากอะ
ในคนไทยแปลว่าอิสระ
อ่า
เสียมตกเป็นทาสอื่นค่ะ
วิ่งเร็วกว่าลิงสามเท่าอ่ะ
ประเด็นคือฉันได้ achievement ที่ออกออกจากออกจากที่นี่ได้ภายในภายในหกนาทีคือกูทำได้ยังไงวะ
อืมอาจจะไม่ได้แบบ
ตอนนี้แชร์ แกไปดูในไลฟ์ใน YouTube ได้ไหมอะคือตอนนี้คือแบบ มันแบบ แหลกมากอะ ต้องปิดแชร์ก่อน แกต้องบนแกต้องไปดูไลฟ์ใน YouTube เอาอะได้ปะ เออ ไลฟ์ดิเป็นแชร์หน้าจอ
ดูไลฟ์ในไหนนะใน YouTube เหรอ
ก็เกมไม่เด่นไม่ได้เทรอแป๊บนึงนะ
ใช่ใน YouTube พี่ไลฟ์ใน YouTube อยู่
ดูไลฟ์ใน YouTube ในพี่เบิร์ดไลฟ์สดเหรอ
มันดู มันดูจะลื่นนะแต่ก็ไม่ลื่นขึ้นอะ
ไลฟ์เหรอ
มันมันดูเหมือนลื่นขึ้นแต่ก็มันก็ยังไม่ลื่นอะมันก็ไม่ลื่นเท่าที่ควร
แบ็คพิงกินยูแอเรีย
โอ้มันมีแค่สามตัวเหรอดีแล้วแหละดีแล้วแหละมีแค่สามตัวดีละกูกลัวมากเลยฮะ
เนี่ย
อย่ามาไล่กูเลยอย่ามาไล่กูเลยหนูกลัว ตรงนั้นสามตัว
มาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ดูไลฟ์สดพี่เบิร์ดอยู่
โอ้ย stun orb
อืม
นะ
เจอเจอเจอมันนี่แหละ
เก็บรัวๆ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 เก็บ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  เดี๋ยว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  ตอนนี้ครับทุกคน โอเคกลับมาแล้ว มันอยู่ตรงนู้นกันเนาะ ไม่น่าไม่น่าอะไรมากหรอก เราไม่เข้าใกล้มันมากนะ เกือบโดนแทงหน้าแล้วเมื่อกี้ โอ้ยไวไปไวไปไวเกินไปไอ้หนุ่ม ไวไปไอ้หนุ่ม ไวไปนะไอ้หนุ่ม มันอยู่ตรงนั้นหมดเลยอ่ะ ฉันน่าจะมองในทิศทางนี้แล้วกันเนาะ เหลือสิบห้าชิ้นอะ ไหวแหละ ไหวแหละดูออก ไหวแหละ มันก็ยังอยู่ในท่านั้นถ้าถ้าเรา ถ้าเราไม่ไม่พลาดสายตานะ โอ้โหแล้วแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นที่เหลือคือแตกแยกทางแบบแยกออกเยอะมาก
เบิร์ดช่วยด้วย
อะไรเหรอ
ขาก็ได้กระจกก็เจ็บเลย
ทุกคนตอนนี้คือคือมีการค้าง
อ่า
มันจะมาไลฟ์แป๊บๆหนึ่งนะเล่นเอาจบด่านนี้พอมั้ง จบด่านนี้ก็ตายเอาไม่น่ารอดหรอก ว้ากันมาแอน กับดัก นี่นะ รอ skill มาก่อน มันเล่นแล้วมันแหลกจังวะ นี่มันอะไร
You were wondering?
อุ้ยโอ้โห
Footsteps are
Oh no oh no oh no oh no นี่มันแก๊งบอยแบนด์นี่นะโอ้ตรงนี้ต้องกันดีกว่า โอ้ สวัสดี สวัสดี boys สวัสดี คุณนายมาเป็นมิตรกันใช่ไหม เกือบโดนกับดักแทงตูเนี่ยกู คือเราก็ไม่รู้ว่าข้างหลังมันจะมีกับดักหรือเปล่านะเราก็มองแต่ด้านนี้อย่างเดียวเลย อ้า
Look out, a trap!
คงไม่ได้แล้วหรอมั้งโอ้ยห่า นี่มีอีกเหรอ ตรงไหนบ้างอะ ตรงโน้นโอเค คือจริงๆมันก็น้อยนะมีสามตัวก็จริงแต่คือมันมัน มันมาบ่อยมากอะมันมันเขาเรียกอะไรมันวิ่งบ่อยมาก
In case you were wondering, those footsteps are getting louder.
Yes I'm wondering คือถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่มีเทเลฟานี่นะจิตเราก็ปรุงแต่งคือจิตเราก็จะปรุงแต่งว่ามันมีมากกว่าสามตัวค่ะแต่ปะคือก็ตั้งนั้นเราก็ไม่รู้แล้วว่ามันมีกี่ตัวคือแบบกลัวมากอีห่าเยอะชิบหาย แล้วคือยิ่งเยอะยิ่งน่ากลัวอีโด นี่ตรงนี้เต็มเลย แกมันค้างอ่ะ อย่าค้างให้กูกลัวได้ไหมวะเนี่ย หนูกลัวมากเลยอ่ะ อย่าค้างให้หนูกลัว หนูมาเล่นจบโซนนี้พอนะหนูไม่อยากไลฟ์ต่อ หนูไลฟ์แล้วมันแหลกอ่ะ หนูไม่อยากไลฟ์ หนูกลัว น่ากลัวชิบหายอีดอก เจ็บครบ แหละ
This zone is clear. Get to the manor.
Get to the manor กับดักมันใช้ได้อยู่ปะลูก อ่ามันยังมีกับดักอยู่ หายไปหมดละโอเคหายหมดละทางสะดวกละ
How nostalgic.
โอเคทุกคนเรา มาเล่นเรามาเล่นทุกคนดูแค่นี้แหละ
I used to have a manor like
อืม
much bigger.
ว่างเฉย กันกันกันช่องโล่ง ช่องมันโล่งอะไรอืม โอเคทุกคน นั่นแหละได้แค่นี้แหละ <laughs>